เดินแล้วนะครับ
หงายดูนี้นี่ก่อนหงายดูนี่
ลองนึงเวลาด้วย
นี่ไม่ต้องรีบหรอกนี่ สับเล็บมัน เนี่ยดูตรงนี้นี่เห็นไหม ทำเป็นหรือยังวันหลังสับเล็บมัน
ตั้งไว้กับเขียงแล้วปาดออกจริงๆไม่จะถือมันลอย
<laughs> อ้าวเสร็จแล้วเราก็มาทำปีกมันเกะกะเราเอาปีกออกก่อน ปีกมัน อย่าสับให้เห็นแม่ยังไม่คุมผมที นี่ปีกมันออกแต่มันเกะกะ แล้วก็ทำอย่างนี้จำได้ไหมเนี่ยนี่ จับคอมันจับคอมันไว้จับคอมันไว้แล้วก็ทำอย่างนี้ นี่เดี๋ยวจะไปนั่งดูนะ นั่งดูวิดีโอวิธีทำไก่ ตรงนี้สำคัญแล้ว เราจะต้องสับมันลงไป เป็นกระดูกอยู่ เนี่ย เห็นไหม เนื้อมันหนา นี่ พอเราสับลงนี้แล้วเราก็เอามีดปลายมีดนี่ ปลายมีดนี่ทำไม่ดีๆเดี๋ยวโดนดีมันเดี๋ยวโดนตับมัน ทำลงมาเลยนี่ทำไปเบะไปเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เราก็เบะลงมา พอเราเบะลงมาเสร็จ เราเบะลงมาเสร็จเราก็เชือดด้านข้างขวาข้างขวานี่เราก็มือเกวกมา เกวกไส้มันมา เราก็เกวกขี้มันมาอย่าให้โดนขี้มัน เราก็คุยไส้มัน แล้วเราก็นี่เห็นไหมนี่ตูดมันเห็นตูดมันไหม เห็นไหมเราก็เชือดไปใต้ตูดเนี่ยนี่นี่ เราคุยไส้มานี่นี่นี่ใช่นี่ คุยมันใต้ตูดนี่ เห็นไหม แล้วเราก็มีดนี้ แล้วข้างนี้อีกข้างนี้อีก
ทำเวลาหน่อย 2 นาทีครึ่ง
นี่ นี่ข้างนี้เราก็เชือดหนังไปอีก เชือดหนัง
หมดมาแล้วหมดมา
เชือดหนัง ตรงนี้ทำยากจังอ่ะ เราก็เชือดบนนี้ก่อนดีกว่านี่นี่นี่
ที่เอาไก่ใส่ในกระติกก่อนไม่ได้ทำให้
นี่ชัดนี่นี่ นี่เราเชือดไหม นี่เชือดด้านนี้แล้วก็เชือดด้านนี้ที่ใต้หัวใจมันนี่ใต้หัวใจมัน ใต้หัวใจมัน นี่นี่ดูอ่ะเดี๋ยววันหลังได้ทำเป็นนะ นี่เชือดอ่ะ เชือดมาเชือดมาอย่างนี้
คนอื่นก็ดึงออก
เราก็ทำแบบภาษาเราย้ายขี้ไก่มันออกมานี้เราก็เชือดตรงนี้ นี่ที่ตูด ขี้มันจะไม่เลอะมาไก่เราจะได้ไม่เหม็นขี้ไก่ เวลาเราไข่ไก่ทอด เราก็ทำเห็นไหม ตัดมันไปเลยช้าสักหน่อยแต่ว่านี่ที่ตรงนี้สำคัญนะนี่เห็นไหมที่ตูดมันนี่เราก็เชือดนี้ดู เนี่ยเลาะไปนี่เห็นไหม เลาะไปหลุดไปเลยเห็นไหม
คนชอบ มันคนชอบ
แล้วเราก็ตัดคอมันตัดคอมัน นี่ตัดคอมัน เราก็สับนี่ เราก็หากระเพาะมันก่อน กระเพาะอาหารมันแอบอยู่ตรงไหนแอบอยู่ตรงไหน นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ นี่มันมาทางนี้นี่นี่นี่เห็นไหม เราก็ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งกระเพาะมัน หลดกระเพาะอาหารมัน นี่ก็สับ ทำเป็นแล้วยัง เดี๋ยวจะต้อง แล้วนี้เราก็กลับมาอย่างนี้ กลับมาอย่างนี้
ตัดไอ้ติดน่องไปไหน
นี่
ไอ้ติดน่องไปหนังน่องข้างหลังไม่เป็นไร
เราต้องจับนี้มัน
ไอ้ติดเฉียดน่องไปเลย
เรา ต้องจับหนังเราต้องจับหนังมา
เหมือนเราแล่เนื้อให้มันเฉียดน่องไปเลย
ใช่
เฉียดน่องไปเลยข้างหลังไม่เป็นไร
นี่นะ
เฉียดน่องไปเลย
เราก็เก็บนี้มาด้วยนะ
เก็บหนังไว้หนังหน้าอกเฉียดน่องไปเลยเฉียดน่องให้ชิดน่องไปเลย ชิดเลยข้างหลังไม่เป็นไรข้างหน้าไม่ได้
นี่เราก็สับนี้ไปเลยนี่
สับปะรด เสร็จยัง
นี่เราจะแบ่งไหม
ไม่ต้อง
แล้วอันนี้ก็อันนี้เราก็ทำนี้ ให้ได้ครึ่งหนึ่ง วันหลังชาจะต้องสอนให้ลูกน้องทำเราจะได้ให้ลูกน้องดูก็ได้ดูวิดีโอนะไม่ต้องสอน อันนี้เราก็จับมาอย่างนี้ จับมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ทำแต่ว่าถ้าง่ายง่ายเราทำอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ให้ติดสะโพกไปหน่อย
นี่ถ้ามันง่ายเราทำอย่างนี้ดีกว่านะนี่นะ อย่างนี้พออย่างนี้เสร็จเราก็มานี้นะนี่
ให้ตรง
ง่ายกว่านี่ ง่ายง่าย ไก่สุดไก่ทอดไก่สุดไก่สุดเนื้อมันจะหวานอร่อย พอเราซื้อจากโรงปุ๊บเราก็มาสับชิ้นเลย สับชิ้นแล้วเราก็หมักเครื่องเลยไก่เราก็จะหวานอร่อย ทำชิ้นยักษ์เลย
บอกด้วยกดติดตาม subscribe อะไรยังไง บอกด้วย
ก็กดเป็นนะ
กดกระดิ่งไว้บอกแต่ก็ต้องบอกไม่งั้นก็ลืม
บอกไม่รู้บอกมันก็
บอกเวลากดกระดิ่งติดตามยังไง
ฉันก็บอกเองนะ
เบอร์โทร
มีปากแล้วมีปากก็พูดอะไร
ไม่ต้องกดนะครับกระดิ่งเดี๋ยวมันเตือนนี่